คุณรู้หรือเปล่าคะว่าสิ่งที่คุณฝึกอยู่นั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องของการทำสมาธิตามแนวทางของดร.โจ ดิสเพนซาแล้วหรือยัง และรู้หรือเปล่าคะว่า 5 ความผิดพลาดที่คนทำมากที่สุดในการทำสมาธิแนวนี้มีอะไรบ้าง วันนี้มาดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนมันจะดีมากๆใช่ไหมคะว่าถ้าเรารู้ตัวว่าขณะนี้สิ่งที่เราฝึกสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตัวนะคะ เราก็จะทำสิ่งนั้นซ้ำๆแล้วก็กลายเป็นนิสัยแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์ แล้วเราก็จะขาดความเชื่อมั่นนะคะ ขาดศรัทธาในการที่จะ manifest ชีวิตที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆ นั่นมันจะเสียเวลานะคะแต่ถ้าวันนี้นะคะ ตั้งใจฟังแล้วดูซิว่าข้อผิดพลาด 5 อย่างที่ดร.โจ ดิสเพนซาบอกเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่คนฝึกส่วนใหญ่ทำผิดพลาดแล้วเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในห้องอบรมเขาได้รับการแนะนำการแก้ไข แล้วเรานำสิ่งนี้มาใช้กับตัวเราด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน 5 ความผิดพลาดนั้นเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะไม่ถึง 5 นะคะ ลองฟังดูให้จบเราอาจจะทำ อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันดีขึ้นได้จากความผิดพลาดที่เราทำอยู่ที่มันตรงกับ 5 ข้อนี้ ข้อแรกนะคะมาฟังดูนะคะว่าตรงกับสิ่งที่พวกเราทำอยู่หรือเปล่านะคะ ข้อแรกนะคะก็คือทำอย่างตั้งใจเกินไปนะคะ ก็คือทำอย่าง obsess นะคะทำอย่างเครียดจริงจังนะคะ คอยที่จะคิดอยู่เสมอนะคะว่า ตรงนี้เนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะ แล้วก็แบบใส่ความตั้งใจไปอย่างสูงเลยนะคะ เพ่งเกินไปนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ พี่น้อยอยากที่จะให้พวกเราทบทวนไปถึงสภาวะสมองคลื่นสมองนะคะ ที่พี่น้อยสอนไว้ในช่องนะคะ ว่าถ้าเรามุ่งมั่นเกินไป เคร่งเครียดเกินไป จดจ่อโฟกัสในสิ่งที่เราทำสมาธิว่าขั้นตอนมันถูกต้องแบบนี้ ตอน manifest มันเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราเป็นแบบนี้เราจะคาดหวังผลใช่ไหมคะ พอเราคาดหวังผล แล้วผลลัพธ์มันยังไม่เกิดไปตรวจสอบบัญชีของเราหรือว่าผลการขายของเรามันไม่ได้ขึ้น นั่นมันก็คือจะทำให้เราผิดหวังนะคะ แล้ว พูดถึงคลื่นสภาวะของคลื่นสมองนะคะ ที่พี่น้อยบอก ตรงนี้เนี่ย มันอยู่ที่คลื่นสมองแบบไหนคะ ถ้าเรามีสติมีความจดจ่อมีความตั้งใจ อันนี้คือแสดงว่าเราอยู่ที่ beta wave ใช่ไหมคะ คือเป็นคลื่นสมองปกติในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ใช่อยู่ในคลื่นที่พี่น้อยเคยสอนนะคะ ว่าเวลาเราทำสมาธิเราจะต้องผ่อนคลายนะคะ จากคลื่นปกติก็คือ beta wave ลงไปอัลฟา นะคะก็คือเป็นคลื่นที่ relax ใช่ไหมคะจากอัลฟาเนี่ยเราก็เริ่มเข้าสู่สมาธิได้แต่จะให้ดีมากๆก็คือเป็นคลื่นไหนคะมีใครจดจำได้ไหมคะที่พี่น้อยสอน ก็คือคลื่นเตต้านะคะก็คือคลื่นที่มัน relax ลึกลงไปอีกนะคะก็คือกึ่งภวังค์นั่นเองนะคะเพราะว่าคลื่นนั้นสมองของเราเนี่ยสมองตรรกะเหตุผลมันจะหยุดทำงานแล้วใช่ไหมคะคือมันจะเป็นในส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกที่ทำงานที่อยู่ในภวังค์อยู่ในความสงบอยู่ในสันติสุขนั่นเองแต่ถ้าเราจดจ่อตราบใดที่เรายังมีความตั้งใจที่เรารู้ตัวอยู่ ความคิดมันยังเกิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะทำถูกหรือเปล่านะอันนี้ฉันตั้งใจมากนะ ตราบใดที่เรามีความคิดแบบนี้อยู่อะค่ะให้รู้ได้ทันทีว่าเรายังอยู่ beta wave อยู่นะคะเราจะต้องทิ้งความคิดต่างๆออกไปนะคะผ่อนคลายนะคะอยู่ในความเงียบอย่าลืมนะคะว่าสมาธิคือเราต้องเงียบเสียงในหัวให้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น การตั้งใจมากเกินไปนั้นไม่ถูกต้องนะคะจะต้องเป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์ต่างหากปล่อยวางจำได้ไหมคะ ตราบใดที่สมองหรือหัวของเรายังคิดอยู่นั่นก็คือมีความคิดนั่นเองนะคะนั่นก็คือไม่ถูกทางแล้วเราจะต้องใช้ความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่เงียบสงบ อยู่ในความเงียบนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือข้อแรกนะคะตรวจสอบดูว่ามีใครเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดความคิดเราต้องกลับมาสู่ความเงียบนั่นเองนะคะ ข้อที่2ค่ะนะที่คนมักทำผิดพลาดก็คือว่าการผิดหวังแล้วล้มเลิกนะคะ ซึ่งเทอมตรงนี้เนี่ยนะคะคือเขาเอามาจากการเล่นเกมซูเปอร์มาริโอไม่ทราบว่าใครเคยเล่นไหมคะก็คือซูเปอร์มาริโอเนี่ยเขาจะมีด่านต่างๆนะคะที่แบบให้ ตัวเราเนี่ยผ่านด่านไปแล้วทีนี้พอมีด่านไหนนะคะเราล้มเหลวเราอาจจะพลาดนะคะกระโดดแล้วก็ตกเหวลงไปหรือว่าพลาดเป้าที่จะทำแต้มนะคะ นั่นมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดนะคะรู้สึกไม่ดีพอแล้วเราก็ล้มเลิกนะคะซึ่งเทอมเนี่ยมันก็คือ anti Super Mario Effect นั่นเองนะคะพวกเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะพอเรานั่งทำสมาธิไปแบบข้อแรกอะความคิดในหัวมันเริ่มมานะคะพอความคิดในหัวเริ่มมาว่าเอ๊ะฉันทำถูกหรือเปล่าฉันทำผิดหรือเปล่าฉันตั้งใจมากนะแต่ทำไมการ manifest ของฉันมันยังไม่เกิดแล้วก็สิ้นศรัทธานะคะแล้วก็ล้มเลิกไปนี่แหละค่ะก็คือเขาเรียกว่าคือการทำไม่ได้ผลเราก็เลิกไปอาจจะเชื่อว่าตัวเองอาจจะไม่มีความสามารถแต่วิธีการแก้ไขข้อนี้เนี่ยนะคะก็คือ การดำเนินชีวิตของเราก็เหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในโลก 3D หรือโลก Matrix เนี่ยนะคะ มันเป็นมายาค่ะ คือมันไม่มีอยู่จริงนะคะ เราเกิดมาอยู่ในร่างมนุษย์นี้นะคะ ให้เราเข้าใจว่าเหมือนการมาอยู่ชั่วคราว เหมือนการเล่นเกมนั่นแหละค่ะ พอเราเล่นพลาดเราก็แค่รีเซ็ตตัวเอง แล้วเล่นใหม่ นะคะ แล้วเราจะเล่นใหม่ยังไงให้มันดีขึ้น เราก็ต้องจำใช่ไหมคะว่าบทเรียนการเล่นคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ ด่านนี้นะคะ เรากระโดด สูงไป แล้วพอเราหย่อนตัวลงมาเนี่ยมันพลาดนะคะที่จะยืนบนฐานได้แล้วเราตกเหวไปหรือเปล่า หรือว่าเวลาเรากระโดดอีกครั้งหนึ่งเราจะไปเก็บคะแนนนะคะ เรากระโดดสูงไป เราพลาดที่จะเก็บคะแนนได้ แบบนี้ค่ะ ก็คือให้เราทบทวน แล้วก็เล่นใหม่ซ้ำๆ มันก็จะเหมือนกับการฝึกเล่นเกมจริงๆใช่ไหมคะ เพื่อนๆเคยสังเกตใช่ไหมคะ ถ้าเราเล่นเกมไหนซ้ำๆ แล้วระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง แต้มของเรามันจะสูงขึ้น ถูกไหมคะ เพราะว่าเราจดจำได้นั่นเองว่าข้อผิดพลาดครั้งที่แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกดแช่ไว้นานขึ้น หรือกดให้มันสั้นลง หรือว่ากระโดดที่มันช่วงที่มันยาวขึ้นนั่นเอง นี่แหละค่ะนะคะ ตราบใดที่เราไม่เลิกเล่นนะคะ เราไม่กลัวที่จะเล่นนั่นเอง เราเล่นซ้ำ การทำสมาธิของเรานะคะ การเงียบเสียงในหัว เราจะทำได้นานขึ้นนานขึ้นค่ะนะคะ เราต้องเลิกกลัวที่จะล้มเหลวนะคะ เราเพียงแค่พาตัวเราเองเนี่ยมามีประสบการณ์ในการทำสมาธิทุกๆวันนะคะ เราไม่ใช่ว่าจะบรรลุถึงอะไรนะคะ บอกตัวเองนะคะ เราไม่ใช่จะบรรลุถึงอะไร แต่เรามามีประสบการณ์ในความสงบสุข ในความเงียบในโลกภายในของเราในทุกๆวันนะคะ Stay in the game นะคะ ตราบใดที่เรายังไม่เลิกเล่นเกมนี้ก็คือเกมการทำสมาธินั่นเอง เราจะดีขึ้นดีขึ้นทุกทักษะมันจะดีขึ้นเมื่อเราฝึกฝนอยู่เสมอ ข้อที่3ค่ะที่คนผิดพลาดกันมากนะคะ ก็คือไม่มีความสม่ำเสมอค่ะนะคะ เวลาที่เราอารมณ์ดีอยากที่จะทำสมาธิเราก็ทำนะคะ แต่ว่าเวลาไหนที่เรารู้สึกว่าการงานภารกิจของเรารัดตัว เราก็ไม่ทำ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ว่าวันที่เราอารมณ์ดีเราพร้อมที่จะทำเนี่ยเราทำไปเลยนะคะ นั่งสมาธิรวดหนึ่ง3ชั่วโมงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอีก 6 วันหรือ 5 วันที่เหลือเนี่ยเราหยุดทำไปแบบนั้นไม่ได้นะคะ เหมือนกับการล้างหน้าแปรงฟันก็เหมือนกัน เราจะบอกว่าโอ้โหวันนี้เราจะล้างหน้าแปรงฟันแบบ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเลย ให้ร่างกายเราสะอาดให้ฟันเราสะอาด แล้วอีก 5 วันที่เหลือ 7 วันที่เหลือเนี่ยเราจะไม่แปรงฟันเลย แบบนี้มันได้ไหมคะ มันไม่ได้นะคะ การทำสมาธิก็เหมือนกันค่ะ มันจะเป็นเหมือนโมเมนตัมนะคะ คนที่มาเรียนส่วนตัวกับโค้ชพี่น้อยเนี่ย พี่น้อยจะบอกตรงนี้ไว้เสมอนะคะ จะมีภาพมีการอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าโมเมนตัมหรือความสม่ำเสมอเนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วจะมีการพาทุกคนพิสูจน์ดูด้วยนะคะ ว่าพอเรามีโมเมนตัมนะคะ มีความสม่ำเสมอเนี่ย พลังจิตหรือการ manifest ของเราเนี่ย มันจะได้ผลมากขึ้นยังไงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เรานะคะ อย่าทำเข้มข้นเกินไปนะคะ แล้วอย่าทำนานเกินไป ถ้าเราฝึกแรกๆนะคะ ตั้งตารางแล้วก็กำหนดระยะเวลาให้เหมาะสมกับตัวเราเองนะคะ ทำน้อยไม่เป็นไร แต่เน้นความสม่ำเสมอ พอเราได้ความสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ระยะเวลาของเรามันจะขยายไปเองค่ะ แบบไม่รู้ตัว เพราะว่าเวลาเราเข้าเงียบอยู่ในสันติสุขได้เนี่ยนะคะ มันจะเวลานั้นมันจะหายไป มันจะเข้าสู่มิติที่4นะคะ อย่าลืมนะคะว่าในโลก 3D หรือว่าโลกปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยนะคะ มันมีสถานที่และมีเวลานะคะ การเดินทางหรือการจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลา แต่พอเราเข้าเงียบได้ สู่สันติสุขได้ เวลามันจะหายไป ตอนที่เวลาหายไปนั่นน่ะ มันคือการเข้ามิติที่4แล้วค่ะนะ พอเข้ามิติที่4ได้ แล้วมันสงบต่อเนื่อง มันก็คือจะไหลไปมิติที่5 หรือความสงบที่คลื่นสมองของเราเข้าไปอยู่ใน gamma wave ได้นะคะ ขยับจาก theta wave ไปอยู่ใน gamma wave ได้นะคะ นั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่เราจะเสกได้สั่งได้นะ เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอนะคะ มันเป็นทักษะเป็น skill ที่เป็นเหมือนโมเมนตัมที่เราต้องสั่งสม ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราตั้งใจจะทำวันนี้แบบโอ้โหแบบ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วอีก 5 วัน 6 วันที่เหลือเราจะไม่ทำเว้นไปเดือนหนึ่งแบบนี้ แบบนั้นมันจะไม่ work นะคะโอเค เน้นความสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ความผิดพลาดที่คนทำผิดมากนะคะ ในข้อที่ 4 ก็คือเรามักจะ manifest อยู่ใน fire mode นะคะ คำว่า fire mode ที่ดร.โจ ดิสเพนซาพูดถึงนี่คืออะไรนะ fire นี่ก็คือแปลว่าไฟนะคะ สภาวะหรือ state ที่เรา มีความเป็นไฟนี่คือเป็น state หรือสภาวะอารมณ์แบบไหนคะ ก็คือ state หรือสภาวะอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความกังวล ที่เต็มไปด้วยความอยากได้นะคะ คิดแต่ว่าอ๋อพอเราทำสมาธิเราต้อง manifest นะคะ การ manifest เนี่ยมันต้อง manifest ทุกวันอยู่กับความเคร่งเครียดนะคะ คืออยู่ในสภาวะที่เราขาดแคลนนั่นเอง นี่ก็คือการ manifest จาก fire mode นะคะ จำได้ไหมคะว่ากฎของแรงดึงดูดหรือว่ากฎของพลังงานก็ดีนะคะ Light attract light เมื่อเราอยู่ในพลังงานที่อยู่ในสภาวะอารมณ์เป็น fire mode นะคะ เครียดกังวล กลัวว่าจะไม่ได้ แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นแบบไหนคะเพื่อนๆ มันไม่ยากเลยที่จะเดาใช่ไหมคะ เพราะว่า light attract light นั่นเอง ความกังวลความเครียดนะคะ เวลาเรา manifest เราก็จะไม่เชื่อนั่นเอง หรือว่าบางทีก็มีคลื่นแทรกซ้อนใช่ไหมคะ ภาพที่เรา manifest ก็ไม่ชัดเจนนะคะ up and down แบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์มันจะเกิดแบบไหนคะ เราจะได้สิ่งนั้นไหมคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราทำสมาธิวันไหนนะคะ ตรวจสอบความรู้สึกของเรานะคะ ว่าโอเค เราเงียบเสียงในหัวได้ เราเข้าสู่สันติสุขได้นะคะ แล้วเรา manifest ในจังหวะนั้นนะคะ จากความอิ่มเอม จากความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในโลกภายในที่เราได้สันติสุขแล้วนะคะ วันนั้นการ manifest หรือว่าการจินตนาการของเราเนี่ย ภาพมันก็คือจะชัดเจนนะคะ ไม่มีเสียงในหัวมาแทรกซ้อนนะคะ แล้วก็สามารถ manifest ได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นสภาวะแบบนี้เพื่อนๆว่า ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดเทียบกับแบบแรกแบบไหนมันจะดีกว่ากันคะ เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะคะ เวลาทำสมาธินะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ตรวจสอบสภาวะอารมณ์ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าวันนั้นเราสงบดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรายังมีความเครียดมีกังวลยังมีเสียงในหัวเยอะนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็เพียงแต่ว่าหยุดนะคะ ในการที่จะจินตนาการไว้ก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้เทคนิคนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ผ่อนออกยาวๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนออกยาวๆซะก่อนนะคะ นำสติกลับมารู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยเราต้องการความสงบนะ เราไม่ต้องการความคิดใดๆนะคะ ถ้ามันสงบแล้ว สักช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้ค่ะ เพื่อนๆค่อยจินตนาการหรือ manifest สภาวะชีวิตนะคะ ที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะดีกว่านะคะ ที่พอเรายังไม่สามารถที่จะเงียบเสียงในหัวได้ยังมีความคิดมีความกังวลอยู่ว่าโอ้เราต้องรีบทำสมาธิ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทันนัดหรือเปล่า แล้วในระหว่างนั้นเราก็manifest ซะก่อน แล้วเราค่อยออกเดินทาง สภาวะแบบนั้นนะคะมันจะทำให้การ manifest เนี่ยไร้ผลนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าข้อสุดท้ายนะที่คนมักผิดพลาดนะคะ ในการทำสมาธิที่จะ manifest ชีวิตตัวเองเนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งโค้ชพี่น้อยเนี่ยเคยพูดไว้นะคะ ระยะหนึ่งมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากค่ะที่สิ่งนี้นะคะ ดร.โจก็พูดถึงนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่พี่น้อยพูดถึงเนี่ยดร.โจยังไม่ค่อยได้พูดถึงข้อนี้สักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือเวลาเราทำสมาธิอะค่ะ เราก็คิดว่าเราทำสมาธินะคะ วันหนึ่งบางคนอาจจะครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง สงบดีแล้ว แล้วเราก็ manifest แล้วตอนที่จินตนาการ manifest เราก็มีความรู้สึกว่า โลกภายในของเรา รู้สึกได้จริงๆนะคะ แต่พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็รอคอยนะคะ ว่าสิ่งที่เรา manifest เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วพอเราเฝ้ารอคอยแล้วเห็นว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็งงนะคะว่า เอ๊ะ เราทำสมาธิก็สงบ เวลาจินตนาการก็รู้สึกได้นะคะ ปิติน้ำตาไหล แต่ทำไมสิ่งนั้นไม่เกิด แต่เราลืมไปค่ะนะคะ ลืมไปที่จะสำรวจตัวเองนะคะ ว่าหลังจากชั่วโมงทำสมาธิที่พี่น้อยบอกว่า 1 ชั่วโมงที่เราพัฒนาจิตใจเรา ขอเรียกว่าชั่วโมงทำสมาธิไม่ว่าจะเป็น 15 นาที ครึ่งชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะ คือชั่วโมงพัฒนาจิตใจของเราเนี่ย เราไม่ใช่จะให้พลังงานความสั่นสะเทือนทางอารมณ์ของเราสูงขึ้นไปอยู่ในสันติสุข เฉพาะในชั่วโมงนั้นนะคะเพื่อนๆ มวลโมเมนตัมนะคะ ที่พี่น้อยพูดไปแล้วในข้อก่อนหน้านะคะ นั่นก็คือชีวิตอีก 23 ชั่วโมงที่เหลือในแต่ละวันของเพื่อนๆล่ะนะคะ เคยตรวจสอบดูไหมคะ ว่าเรายังอยู่ในสันติสุขได้หรือเปล่านะคะ ว่าสภาวะมวลรวมของเรานะคะ ยังอยู่ในแดนบวก หรือคลื่นความสั่นสะเทือนสูงหรือเปล่า ซึ่งก็คือคลื่นของเหตุผลการยอมรับ การอยู่ในความรัก อยู่ในความสุขใช่ไหมคะ หรือไปในคลื่นที่มันมีความสั่นสะเทือนต่ำแล้ว นั่นก็คือความกลัวความโกรธนะคะ ความลังเลสงสัย ความเศร้า ความเหงา ความดิ่ง ความรู้สึกผิด นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ โมเมนตัมฝั่งแดนลบนะคะ หรือว่าความสั่นสะเทือนต่ำเนี่ย แสดงว่ามันมีมากกว่าใช่ไหมคะ พอมันมีมากกว่า เพราะฉะนั้นน้ำน้อยมันจะแพ้ไฟนะคะ น้ำในขณะที่เราทำสมาธิแล้วเราได้จิตสงบ เราจินตนาการก็รู้สึกได้เนี่ย มันจะแพ้ไฟของความสั่นสะเทือนจากแดนลบของ 23 ชั่วโมงที่เหลือของทั้งวันที่เราดำเนินชีวิตนะคะ นั่งสมาธิในตอนเช้ามีความสงบสุข จินตนาการก็รู้สึกได้นะคะ พอสักพักอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ขับรถจะไปทำงาน ที่ออฟฟิศนะคะ ปรากฏว่าบนท้องถนนเนี่ยเต็มไปด้วยสภาวะความเครียดนะคะ โอ้โห จะทันหรือเปล่า คนนี้มาปาดหน้า คนนี้มาแซงข้างหลังนะคะ หงุดหงิดไปหมด กว่าจะถึงที่ทำงานก็หงุดหงิด พอไปถึงที่ทำงานนะคะ เจอลูกค้า เจอลูกน้องนะคะ เจอซัพพลายเออร์ ก็หงุดหงิดอีกตลอดทั้งวันนะคะ ไปประชุมกับลูกค้า พอลูกค้าไม่ปิดดีล ปิดดีลไม่ได้ก็หงุดหงิดอีก กลับมาที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือลูกนะคะ ก็หงุดหงิดทั้งวันนะคะ แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีมวลโมเมนตัมของพลังงานแรงสั่นสะเทือนต่ำมากกว่ามวลโมเมนตัมของพลังงานของแรงสั่นสะเทือนสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบดูว่าเราเองมีกลยุทธ์มีวิธีการนะคะ ที่จะดำรงชีวิตใน 23 ชั่วโมงที่เหลือให้สามารถให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ มีอารมณ์อยู่ในแดนบวกได้มากน้อยแค่ไหน หรือยังนั่นเองนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น นั่นแหละค่ะ มวลของพลังงานความสั่นสะเทือนสูงของเราเนี่ยในภาพรวมทั้งหมดมันมี portion หรือว่ามันมีสัดส่วนที่น้อย พอมันมีสัดส่วนที่น้อยเนี่ย พลังงานในการ manifest ที่จะทำให้มันเกิดผล มันก็น้อยตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบระดับตรงนี้อยู่เสมอ เรามีเทคนิค มีกลยุทธ์นะคะ มีพี่เลี้ยงคอยที่จะตรวจสอบให้เราด้วยหรือเปล่านะคะ มีกลยุทธ์มาเติมให้เราด้วยหรือยัง หรือว่าตัวเราเองเนี่ยต้องเสาะแสวงหากลยุทธ์วิธีการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในแดนบวกให้มากที่สุด ให้มากขึ้นทุกๆวันได้ยังไงแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยนะเชื่อว่า เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย ลองคอมเมนต์มานะคะ ว่าข้อไหนที่เพื่อนๆมักจะทำผิดพลาดโดยที่ไม่รู้ตัว แล้ววันนี้เนี่ยได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆรักได้นะคะ คนที่มาเจอกันใหม่นะคะ หรือฟังหลายครั้งแล้วยังไม่กด subscribe ก็สามารถกด subscribe ไปได้นะคะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของสังคมของผู้ให้นะคะ ในการที่จะแชร์แบ่งปันวิธีการปัญญาเหล่านี้เนี่ยออกไปให้ผู้คนให้พลังงานของโลกนี้เนี่ยมันมีระดับที่มันสูงขึ้นนะคะ ช่วยๆกันค่ะนะวันนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks นะคะ ใครสนใจที่จะเรียนให้พี่น้อยเป็นโค้ชส่วนตัวนะคะ เป็นพี่เลี้ยงก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ